มื้อเย็นกับขนมจีนฝีมือแม่
แม่อีหลี
น้ำยาปลาทู กับลูกชิ้นปลาเน้นๆของโปรดคะนิ้ง ผักไม่มีอะไรเยอะ มีถั่วฝักยาวอย่างเดียวจ้ะ เพราะว่าเร่งด่วน
แล้วก็ใบมะกรูด
ใบมะกรูดก็คือเขาต้องใส่ในนั้นเพื่อความหอมอยู่แล้ว
เด้งมาก
กินข้าวเย็นกันจ้ะทุกคนกับแกงไตปลาขนมจีน มื้อเย็นนี้ แกงไตปลาขนมจีนของโปรด อร่อย กินกับขนมจีนเข้ากันดีมาก อร่อยมากค่ะ